ตอนนี้ก็มาห่อธงสีขาวแล้วพี่น้อง อันนี้บ่ข้าวสารน่ะ สอบละ1,000 บาท เงินบาทสอบ 1,000 บาท เอาให้แน่สอบหนึ่ง สอบหนึ่ง500,000 คันเงินกีบเงินบาทสอบละพันเพิ่นว่า เดี๋ยวสิเอารถออกมาเอาก่อน ตอนนี้เราก็ซื้อข้าวมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อ้อ ถ้าหนทางก็ยากขนาดพี่น้องเอ้ย อันสอบข้าวก็ตกลงหลุดลงจากรถ ใครเนี่ยแต่มีผู้ชายคนหนึ่งผ่านมาก็เลยหาเขาเจ้ายกขึ้น ก็เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิเอาไปอันส่งเฮือนที่เขาเจ้าอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนที่เพิ่นบริจาคลงเนาะ บ่อนที่เพิ่นช่วยเหลือพุ่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปชมบ่อนที่เฮือนที่เฮาสิเอาข้าวไปส่งเนาะพี่น้อง สำบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องสาวโบเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็คือลูกสาวเพิ่นพี่น้อง นี่ก็คือเฮือนเพิ่นเนาะ ที่เฮาสิมาช่วยเหลือเพิ่น เอาข้าวมาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ก็คือเฮือนคือซานเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ สาวโบก็เอาข้าวไปไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็อยากมากับปานนี้นะ ฝนก็อยากตกกับปานนี้ มากับน้องเบียร์ อ้าว เบียร์เฮ็ดหยังกันนะ หลายเรื่องพี่น้องเอ้ย
แม่ร้อยอยาก
นี่ก็คือเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ทุกข์ยากแหละพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากปากหมอง หากอยู่ไปเฮ็ดได้แหละ ตามสถานกรรมเนาะพี่น้อง นี่ก็คือเฮือน คือเฮือนซานล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็นั่งอยู่ตาราง
ไปแม่
นี่คือเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้าดโทษพี่น้อง เต็มเตียงอยู่บ้าน สบายดีอีกเถื่อเนาะสบายดีกล้องเร็วๆ
ไปพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็มาม่า อันนี้ก็น้ำปลา เพิ่นว่าว่า สิไปซื้อเป็นลังก็บ่ได้เป็นลัง อันเพิ่นว่าน้ำปลาก็บ่มีกิน นี่ก็ ซื้ออันเป็นงัวก็บ่มีกินเนาะก็ซื้อเป็นโลมาให้ หมดประมาณแสนปลาย ข้าวนี่ก็ ที่เว้ากันว่าอัน400,000กับสาวขายเว้านั่นไปถามสาวขายสาวขายว่า400,000น่ะ มันบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ลิงผูกคอมันนะบ่อย
มันอันไปซื้อแหละ500,000เงินบาทนะ1,000 บาทสอบหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย
เออสอบละพันนะเงินบาท
แม่น สอบละพันนี่ข้าวสารนี่ บาดเบิ่งยาย อันนี้ก็ล้านอันนี้ก็ล้านอันนั้นก็ล้านอันนี้ก็ล้าน
ลานเบิดนี่ยับมาพี่บัดนี้
อันนี้ก็ล้านสองคนนี่
เจ้าเห็น นี่ยับมา
ไอ้นายจะคือบอกเอากล้วยไปให้มันรีกิน
ล้านนี่แม่นเบิด เบีย
บ่มี
อย่าปากแม่กำลังอันนี้อยู่ อัน แม่นหมดนี่ล้านละล่ะพี่น้องเอ้ย ปาดแล้วอยู่กันนะได้กินกันนะได้ป่ะ
ลาย โอ้ยอยู่จังสั่นแหละแก้วเอ้ย บ่มี แล้วอึดอยากทุกอยากนี่แหละลูกกะลายหลานกะลาย อึดอยากนี่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันมื้อนี้อันข้าวที่คอยให้นะเป็นอะไรหมดแล้วบ่
เขาหายมือนะ
โดย
มาเมื่อแล้ว
มามื้อแล้วละมื้อนี้เด้สะ
มื้อนี้ก็ พอได้ยอมกินหันแล้วล่ะแหละก็มาในหันแล้ว
ยอมกิน
ยอมกิน
โอ้ยฟังหน่อยพี่น้องเอ้ยยอมกิน บัดนี้คนกินผัดลายข้าวผัดบ่มี กินผัดกินเด็กน้อยผัดกำลังกินข้าวแซ่บเนาะ กินกำลังเป็นว่าซั่นจ้า อย่าดื้อได้หันเพิ่นจับชิมเจ้าได้หัน
อย่าดื้อ
ชิมเจ้าอย่าดื้อเด้อ
นั่งดีๆ
นี่ก็คือ อัน ข่อยนี่ก็มาเป็นสะพานบุญให้ พอใจดีทางเมืองนอกเนาะเพิ่นให้ สะโบนี่เป็นสะพานบุญให้ เพิ่น เห็นในคลิปนั่นแหละว่าไปขอข้าวขอน้ำบ่มีข้าวสิกินเพิ่นก็เลย ให้เงินมานี่ซื้อข้าวนี่สอบหนึงเพิ่นว่าให้เอามาให้ นี่แหละก็ซื้อแนวอยู่แนวกินเงิน100,000นี่ก็ซื้อ บาสิซื้อสิ้นหมูนั่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เด้ลูก
เพื่อว่าตากแดดตากนายก็เลยที่แรกว่าสิซื้อเนื้อหมูมาให้ก็ย่านมันเน่าย่านมันบูดมันเสียก็เลยเอาเป็นมาม่าซะว่ะก็ต้มกินได้หลายมื้อแล้วก็ เปลี่ยนเป็นซื้อเป็น น้ำปลาผงชูรส โอ้ยเห็ดนั่นนี่บ่ได้เด้
นั่งลงนั่งลง
ดื้อนั่นนี่บ่ได้ได้นี่
อย่าดื้อโอ้โห
นั่งให้เรียบร้อย
โอ้
คันซั่นแหละข่อยตีโลดคันไผบ่เรียบร้อย และอยากให้เจ้านั้นขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำสู้ให้ข้าวสารอาหารแห้งกิน
อืม อืม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญ มาช่วยมาเหลือผู้อึดอยากหมากแค้น
นบมือขึ้น นบมือขึ้นดีๆแล้วเนาะ
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเอ้ย
โอ้ยขึ้นหกมือเป็นวะ
ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะให้
อืม อืม
โอ้แล้ว
บุญค้ำนำสู้เนาะ
เออให้บุญตามน้ำสู้ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเด้
ขยับ
อ
แม่น
เด้
ให้ข้าวสารมามื้อนี้สอบหนึ่งกะ
อ ไปเด้อ
ขอให้บุญค้ำนำสู้
โอ้ยขอบใจเด้อ
ขอให้บุญคำนำสู้นั่นแล้วเออ
ให้ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเนาะ
เออเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแล้วบาท
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีไม่แห้งช่วยเหลือคนจนคนถูก
ไปเบิ่งแมวอีก มาเบิ่งแมวไอ้ดำถูกถูกดี
แม่น ซอยเรือเพิ่นผู้บ่มีอยู่มีกินกะเนาะได้บุญเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ที่เจอ
อืม
ขอให้ครอบครัวของเพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้อยู่เย็นเป็นสุขอัน ว่าได้เว้าป้า
ไปเลย
ข่อยก็เว้าบ่เป็น
ตายว่าเบื่อ
เขาว่าแนวนี้แล้ว
เว้าก็บ่อยากเป็นพี่น้องเอ้ย
อ่า
กาขอบ
อืมุ
ญขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอแล้วขอบุญขอบคุณหลายๆ
แม่น เบิ่งในพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้ง
โดย
วิ่ง
ทานมาแล้วก็
ที่มาช่วยเหลือ
ทานมาแล้วก็ให้ไล่คืนคือเก่าเนาะพี่น้อง
อ่า
เห็ดไม่หมด
ทาน มามื้อเช้าให้ไล่ข้าวมื้อแลงเด้อให้บุญค้ำนำสู่เนาะ
อ่าให้บุญข้าวน้ำสู้แล้วผู้ช่วยผู้
เจริญรุ่งเรือง
อันนั้นเนาะ
เออแม่
โดย
เลยจะกินหมดอยู่
ดีใจบ่ที่ได้ข้าวกิน
ดีใจ ดีใจแห้ง
ดีใจแห้ง ไปขอเขาหมดบ้านนี่เขาสิได้อยู่บ่สำเขาสิมีผู้ให้อยู่บ่
บ่ได้ บ่หาย
บ่มีผู้ให้พี่น้อง
บ่มีผู้หาย
ไปหาขอน่ะบ่มีผู้ให้
อืม
วี
ให้ก็ให้ผู้ละน้อยหั้นแหละเนาะ
อืมหายผู้รับพ่อมาพ่อยังนี่แล้ว
ผู้ให้ผู้บ่ให้หั้นแหละไปขอก็ดิ
อืม
อันนี้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นรู้ต้นสงสารนี่เพิ่นซื้อมาให้กินก็โอ้ยสาธุบุญคุณเพิ่นเนาะ
อืมสาธุแล้วอืม
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆช่วยเหลือมนุษย์
ขาลงมา
ขอบคุณขอบคุณหลายๆแหละ
มนาตาดำๆอย่าดื้อลูกอย่าดื้อเพิ่นตีได้อย่าดื้อนั่งให้เรียบร้อย บัด มีแต่ลูกมีแต่หลานสวดสวดอยู่พี่น้อง
อืมมีแต่ลูกแต่หลานนี่ล่ะ
พ่อแม่กับ
เด็กตีน
พ่อน่ะก็ไปหาเงินอยู่หากแต่ว่าบ่พอสิได้เงินได้คำมา
เริ่ม กลางรถมา
อ่า
ซื้อข้าวซื้อน้ำบ่
ก็บ่ได้หามากก็พอได้ ซื้อกินซื้อยาซอยลูก ซื้อกินซื้อยาให้ลูกให้หลานกินนี่แล้ว
อืม
แนวไร
อืม
ไปหาเงินหาคำก็บ่ได้
อืม
ฝากมากก็ซื้อให้ลูกให้หลานกิน
ก็เลยบ่ทั่วบ่ถึงเนาะ
ก็เลยบ่ทั่วบ่ถึง
บ่พอกินว่าซั่นซะบ่พอใช้
อืมก็เลยบ่พอกินบ่พอใช้เงินคำก็ได้
แม่น เพื่อนซ่านก็คือแนวนี้แหละเนาะทุกข์ยากปากมอง
เฮือนซ่านกับเฮือนห่างเฮือนเท่นี่แล้ว
มีตกกลาง
เฮาบ่มีเงินมีคำ
ใบเบิร์
ปลูก เนาะบ่มีเฮือนมีบ่มีเงินมีคำเฮ็ดสร้างนี่แล้ว
ก็อยู่ไปชมทุกข์ชมยากเนาะ
อยู่ไปนี่แล้วสมทุกข์สมยากนี่แหละ
นี่อันนี้ก็หลานนี่ก็กำลังกินข้าวแซ่บแล้วนี่หลานสาว
งาน
จำนี่เด็กน้อยจำนี่เขากำลังกินข้าวแล้วนี่
มันอยากคบคน
ได้กินข้าวแล้วดีใจบ่ได้ข้าวนี่
ดีใจ ดีใจ
ดีใจ นี่ได้มาม่งมาม่ากันไปปั้นกันโต๊ะเต็มอยู่ ต้มกินเด้อ ขอบใจนะแม่ถูกขอบใจเพิ่นนะแม่
ขอบใจผู้
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจด
ขอบใจหลายๆพ่อใหีญ่ใจดี
ใจ
ขอบใจหลายๆนางมีหายเรียบร้อย
ขอบใจหลายๆ
ใจลอย
เอาซื้อข้าวมาให้หลานกิน
ซื้อข้าวมาให้ลูกให้หลานกิน
บอกว่าลูกให้ร้านกิน
ขอบใจหลายๆ
เว้าดังๆ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้ครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ อันให้เพิ่น พอแต่สิ่งดีๆ
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า
ให้ร่ำให้รวยแม่นให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าให้บุญค้ำนำสู่
ร่ำให้รวยกว่าเก่า ช่วยคนทุกข์คนยาก
คน แม่นเพิ่นช่วยเหลือคนทุกข์คนยากก็สาธุบุญคุณเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นบุญค้ำนำสู่ ผ้านี่ก็ห้องตึ้มตึ้มอยู่พี่น้องเอ้ยในระหว่างที่ สะโบถ่ายคลิปนี่ ผ้าแตกตึ้มตึ้มอยู่ทั้งผ้าทั้งพ้นสิมาพี่น้องเอ้ย กา สุดท้ายนี่ก็สะโบก็สิได้ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะ
นั่นแบบนั้น
ก่อนอื่นก็ต้องขอบ
แบบ
บุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เออบอกเลย
เอ็นดูสงสารเมตตาครอบครัว
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดกันจะตีกันสิ
ป้าเพิ่นนี่เนาะ ที่ให้ข้าวให้น้ำก็ให้พ่ออยู่ดีมีแห้งเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้บุญค้ำนำสู่ ขอให้
เนาะวิ่งกับ
รวยรวยยิ่งขึ้นเนาะ
ขอให้รวยๆยิ่งขึ้นแล้ว
แม่น
หั่งให้มีกว่าเก่าแหละให้ร่ำให้รวย
ซอยมนุษย์ตาดำๆอดอยากปากมองอันซอยเรือเขาหน้ามากก็ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีมีหมั่งเนาะ
ลงไป
ก็สุดท้ายนี่ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสบายดีเด้อ
บายบาย
สบายดี
ทุกคน
สบายดี
สบายดีเพิ่นสบายดี
เออ